สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพามาปลูกเอ่อต้นบูฮาซันนะคะ บูฮาซัน เดี๋ยวนะ น้องก็กำลัง กำลังตัดอยู่ กำลังตัด เออ นะคะกำลังกำลังตัดอยู่นะคะ มันก็จะโต ตรงนี้ข้ามได้ใช่ไหมชายเนี่ย
ได้เลยตัวนี้มาได้
โอเค
เดี๋ยวต้นลง
เออ อันนี้มันเป็นกอมันนะคะ เป็นกอมัน พี่ชายปลูกให้พี่ตุ่มได้ไปเดินไป ตรงนั้นพี่ตุ่มเตรียมกระถางไว้แล้ว
อ๋อ
เออ ไป
ออกนี้เลยนะ
เออ ได้นั่นนะไปไปตรง ไปตรงต้นไอ้นั่นเลย ต้นวาสนา อัน อันนี้เป็นกอมันนะคะ อันนี้เป็นกอมันนะคะ แล้วก็อันนี้ นะคะ เป็นกอมันบูฮาซันนะ บูฮาซันมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่นี้แล้วก็อันนี้จะตัดไปนะคะ ให้ให้น้องเขาตัดไปให้ เดี๋ยวเขาจะไปปลูกให้นะคะ เดินไหนไหวชายนี่ได้นะ
ได้ได้พี่ระวังหน่อยเลย
ไปปลูกกัน เดี๋ยวจ้ะ มันกระถางพี่ตุ่มเตรียมไว้ เอามาปลูก เอามาปลูกเพื่อขยายพันธุ์
อืม
อันนี้ใส่เลยค่ะ นะคะอันนี้กองจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ก็ใส่ลงไป
ก็ตรงดิน
เอาดินใส่เพิ่ม นะพี่ตุ่มจับไว้นะ อันนี้เป็นการขยายพันธุ์นะคะพี่ชายได้มาจากไหน
อือหือปลูกมานานแล้วตั้งสมัยว่านดังๆเล่นว่าน
ว่านบูฮาซันนะ
มันเป็นตระกูลว่าน
เออแล้วแล้วดอกมันสีอะไร
นี่ไงดอกมัน
ไหน
มันไม่มีเนี่ย
อ๋อมันจะเป็นดอกแบบนี้ใช่ไหม
อ่าเนี่ยดอกมัน
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นดอกมันนะเป็นดอกมัน
ว่ามันไม่มีสี
ดอกมันไม่มีสี
พวกนี้เล่นต้นเล่นใบ
เป็นไป ยิ่งงามใบใบมันยิ่งใหญ่ใช่ไหม
อ่ามันเป็นพวกไม้ว่านมงคลพวกนี้
เป็นไม้ว่านมงคลนะ
พวกตระกูลนี่มัน
ตอนชาซื้อมาแพงไหม
สมัยนั้นมันแพงใบหนึ่งใบละร้อยอ่ะ
โอ้สมัย
ตอนสมัยนั้นนะ
เล่นเล่นกันใหม่ๆอะนะ
มัน อ่า
โอ
เมื่อสมัยก็อูก่อนหลังบอลก่อนบอลอ่ะเขาเล่นว่านก่อนแล้วมาเล่นบอล
้ ก่อนบอล อืม
ใช่ไหมพอเลิกเลิกเลิกเล่นบอลพวกโป๊ยเซียนอะไรอ่ะ
อืม จ้ะ
ไอ้พวกนี้มันเล่นก่อนโป๊ยเซียน
โอ้โห
เพราะต้นต้นต้นไม้ต้นนี้พระเทพตั้งชื่อนะ
อันอันนี้ประ พี่ชายประมาณสิบปีสิบปีได้ยังที่มาเป็นกอนั้นอะประมาณ
โอ้โห
นานใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
นาน ตั้งแต่พ่อยังอยู่นะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วสามสิบปีอะ
โอ้สามสิบปี
อ่า ต้นไม้ต้นนั้นอะ
แต่แต่หมายถึงถ้าดินดีๆมันก็จะงามกว่านี้ใช่ไหมมันก็จะไปไวกว่านี้ใช่ไหมหมายถึงมันจะมีกอมากกว่านี้ใช่ไหมถ้าดินดีๆอ่ะ
ใช่มันก็แตกกองอะ
แต่กอใช่ไหม
ไม่ไม่เราไปใส่กระถางมันมันก็จะแตกกองมันก็ ต้นมันก็จะสูง
อันอันเนี้ยกว่ากว่าจะแยกมันกว่ากว่าหน่อมันจะออกนี่ประมาณหกเดือนจะออกไหมสมมุตินะถ้าถ้าดินดีๆอ่า
หนอมาเลย ถ้าจะให้มันออกอะก็ตัดต้นมัน
จ้ะ
เขาตัดต้นแล้วก็ปักลงไป
ตัดต้นแล้วปักลงไปต้น
ต้นมันก็จะอยู่แล้วมันก็จะแตกออกมา
แล้วแล้วแล้วส่วนส่วนเกินของต้นมันก็จะแตกออกมาอีกใช่ไหม
ไม่ เนี่ยเนี่ยเขาเขาก็ตัดแค่นี้มา
เออเออเออ
พอตัดปุ๊บเขาก็เอาเอายอดเนี่ยไปปัก แล้วไอ้ตัวเนี้ยหน่อมันก็จะขึ้นไอ้ตัวนี้มันก็จะขึ้นมันไม่ตาย
เออเออ อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
เออถ้าเท่ากับเท่ากับต้นเนี้ยได้สองต้นเลยถูกไหม
ใช่
ถ้าถ้าจะปลูกไว้
ถ้าใช่ถ้าจะตัดเนี่ย
ถ้าจะปลูกจริงๆอะนะได้สองต้นเลยนะ
เหมือนเหมือนเหมือนต้นที่กระถาผมตัดฟุบนี่แล้วก็มันก็จะแตกพอตัดแล้วก็
จ้ะ อืมฮึ
สองสามอาทิตย์มันก็แตกแล้ว
อันอันไอไอนี่มันก็จะแตกของมันต่างหากใช่ไหม
อ่ามันก็จะแตกขึ้นมา
ไอนี้ไอนี่มันก็อยู่ของมันอย่างนี้
ไอ้ไอ้ตัวนี้เราก็ไปปักแล้วมันก็ขึ้นใหม่
เออเออ เออเอออันอันนี้เท่ากับต่อยอดนะ
อ่าใช่
โอเคโอเคขอบคุณมาก
เราไม่ต้องไปตอนมันเหมือนไอ้นั่น
จ้ะ โอเค
เมื่อก่อนมันเป็นต้นไม้พระเทพก็ตั้งชื่อ ต้นเนี้ย
ที่ไหนอยู่มาจาก
พระเทพ
พระเทพนะ
ถ้าพระเทพเนี่ยก็ตั้งชื่อแล้วมันเป็นบูฮัสซัน
อ๋อเป็นต้นไม้ที่พระเทพท่านเออได้ตั้งชื่อไว้นะ
เออนานละ
โอ้นานแล้วอันต้นนี้ต้นต้นแม่มันก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วอะเนาะ
เดี๋ยวนะตั้งแต่ปีก่อนผมบวชอีก
โอ้สามสิบปีแล้วดิ
พศยี่ห้าสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้วเป็นต้นไม้ที่ทนมากเลย
เออ คราวนี้ผมก็ปลูกไว้เป็นต้นเล็กต้นใหญ่
จ้ะ
ก็เอามาปลูกปลูก
โอเคอันนี้ก็จะขยายพันธุ์ไว้นะขยายพันธุ์ไว้นะคะให้ได้เยอะๆก่อนนะคะ
มา
โอเคนะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้า